ไม่ได้คุยด้วยเลย
เอาหัวหลบหน่อยจะคุยกับกล้อง เป็นไรอะครับ อ๋อครับซ้อม acting อยู่มีอะไรวะ มาเบียดทำไมเนี่ย ก็เดินไปดิ เอาเก็บสิ
งอ นึกว่าจะเก็บให้กันนะบอกงอเลยจะเก็บจาน เป็นหยิบเก็บสิ อะไรจานใหม่แล้ว
เต็มอีกแล้ว
จานโคตรเยอะเลย วันนี้เป็นวันแรกที่ไก่ไม่พออ่ะ
โทษนะครับอันนี้เป็นของคุณครูครับผมฝากด้วยแล้วกันนะครับ
เชื่อป่ะเราลองขอแม่บ้านนะ
ขอบคุณนะครับผม
ให้เขาทำวิงแซบให้เราเขาทำได้แล้วว่ะ
วันนี้นะครับ
เอาไก่ไปคลุกกับพวกเครื่องอะเนาะ
น่าจะขอพิซซ่ากันหมดใช่ลืมไปพิซซ่าขอบชีส
ก็ไม่บอกล่ะ
ก็เปลี่ยนได้
เขาเอามาให้หมดเหรอมั้งน่าจะ
ดูท่าทางนะ ไหนว่าสุดท้ายจะวิงแซบมาให้อย่างเดียวอ่ะ วิงแซบ3 ชิ้น
อ๋อ
จ่อจ่อจ่อโอ้ย
Come on Come on มองอะไร
ฝากทิ้งหน่อย
มองอะไรถามจริงมองอะไร
เฮียไม่มองก็ได้
ไม่ถามว่ามองอะไรก็พูดก็ตอบสิ
ก็มองหน้าไง
เพื่ออะไรบอกลองบอกดิ
ไม่มองก็ได้
ถามแล้วก็ไม่ตอบผิดประเด็น แสดงว่าไม่อยากมองใช่ไหมโอเค ก็ไม่กวนก็ได้ เข้าใจละว่าไม่อยากมอง หน้าแล้ว มองแล้วก็ไม่พูดอะไรเข้าใจละ ดีแล้วก็ฉันก็โดนด่าอยู่คนเดียว
โดนด่าเลยก็พูดด้วยแล้วก็ไม่พูดไง
ไม่พูดอะไรนี่
เล่นด้วยก็ไม่เล่น
ไม่เล่นเหรอเนี่ย
จะรู้ไม่เล่นไม่เล่นน่ะใครจะไปเดาอารมณ์พี่แกถูกวะเนี่ย
ก็เล่นไงก็ไม่เล่นก็ต้องบอกเบนอย่าเพิ่งเล่น อย่างนี้
ไม่เห็นต่างเลย
ไม่ได้พูดอะไรเลยเล่นมาก็ อะไรนะครับก็รู้อยู่ว่าชอบแกล้ง
จะรู้ไหมเนี่ย
โทษนะครับเอาหลบหน่อยครับอะไรนี่ไม่เล่นเหรอเนี่ย
จะรู้เหรอว่าเล่นหรือไม่เล่น
ก็นี่ก็เล่นไง
นึกว่า
กวนตีนมึงเอ้ยคุณแล้ว
แล้วไง
แล้วไงคือ
แล้วจะไง
เอาไงอะ ไม่รู้ตัวอีก อารมณ์ไม่ดี ดูดิหลอดไฟเป็นรอยเลย
ก็เอาสักการ
อ่ะดูดีๆอ่ะใช่ไหมหลอดไฟเป็นรอยไหมดู โอ้ ไปอ่ะ ไปไม่โดนแหละ
กล้าทุ่มกล้าทำก็ลองดู
ไม่กล้าหรอกใครจะกล้าทำเบน
เพราะว่ายังไงก็ไม่รู้สึกเจ็บอะไรอยู่แล้ว
ไม่ยังไงก็ไม่มีใคร
เพราะหัวใจเบนไม่ได้อยู่ที่ตัวเบนแล้ว
ยังไงริวก็ไม่กล้าแบบทำเบนหรอกจริง จริงยังไงอะไรอะไรอ่ะ
อะกึม
เอากินแล้วทำไมต้องยกอ่ะเก๊กเหรอเก๊กเหรอ
ฮะ
อะไรเป็นไรก้มหน้าทำไม
ก้มหน้าดูป่า
จะเปี้ยงนี่ไง ไปไม่โดนแหละ
อยู่กับเราจนกว่าจะถึงวันเสาร์ว่าจะหลบได้สักกี่น้ำ
อะไรว้ายว้าย อะไรไม่โดนไม่โดน อะไรอะไรอะไรเป็นไรเป็นไรเป็นไร
โอ้ยมือลื่น
เป็นไรเป็นไรเป็นไรฮะ ฮะฮะ อะไรอะไรอะไร ไม่หนีอะไรไม่ได้ตามจะมานั่ง
นั่งเหรอนั่งดิ
อะไรอะไรนี่เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
นั่งดิ
อย่าเนี่ยมันชอบเล่นเจ็บๆเนี่ย อ๋ออ๋อ เจ็บไหม อะไร
เล่นนะ
ไอ้นี่แพ้แล้วพานว่ะ ดูมัน โอ้ย เนี่ยดูมันดิมันเล่นแรงเนี่ยเห็นไหมครับ
อย่าพูด
เห็นไหมว่ามันเล่นแรงขนาดไหน
มันโอ้ย
กวน ผมไม่ทำอะไรให้เลยดูมันดิ
ดูมันเนื้อมัน
เนี่ยแล้วทุกคนก็เข้ามารุมว่าผมเนี่ย
ไม่จริงอ่ะ
ผมก็นั่งผมอยู่เฉยๆเนี่ยแล้วดูดิมันต่อยผมเนี่ยแดงเลยเนี่ยกล้องซูมมาเนี่ยดูสิ
เมื่อกี้ทำอะไร
ทำอะไร
เมื่อกี้แลบลิ้นใส่ทำไม
ไม่ได้แลบเลย อะไรอะไรโอ้ย โอ้ย
โอ้ยแลบลิ้นอีกแล้ว
อะไรแล้วลิ้นตอนไหน
โอ้ยมีลม
อันนี้โดนจริงไหม โอ้ยเจ็บจมูกเลยอะ
ดูดิ
ไม่อยากให้แบบโดนหน้าอะไรช่วงนี้เลย เพราะเดี๋ยวไม่กี่วันก็ขึ้นคอนแล้วเนี่ย โอ้ย อะไร อะไร
ฮะ
อะไรจะทำอะไรอีกก็เจ็บจมูก เป็นไรอ่ะ
อืม
ก็ดีแล้วไง
อืม
อะไร
บางจะนอนเฉย
อย่า ก็นอนแล้วมันอะไรเนี่ย
ๆนอนเฉยๆ
ก็นอนแล้วมันจะ
อยู่นิ่งๆดิ
เกี่ยวอะไรกัน
อยู่นิ่ง
โอ๊ยโอ๊ยโอ้โห กูเป็นคน ยังเป็นคนอยู่ไอ้นี่ริวไอ้ริวนี่ริวริวเองอุ้ยโอ้โหเบน
อย่า อยู่นิ่งๆโดนฆ่าแน่
มันเหมือนเลือดกำเดาจะไหลเลยเมื่อกี้นะ
ไหนอะ โดนเหรอ
โอ้ยดังปักไม่ได้ยินเลยเหรอ เสียงในจมูกดังปลุ๊บเลยเคยไหม
เคยดังแล้ว
เออนั่นแหละแต่นี่ของแท้ไงมันเลยแบบ ไม่ค่อยนะ อย่าจักรจี
เฮ้ยเราต้องอาบน้ำเลยป่าวะอ๋อรอสกายไอคอนมาใช่ไหม โห แดงเลยอ่ะ
ก็เล่นแรงๆอ่ะ
อ๋อ
อะไร
แม่มันเป็นแบบนี้เว้ย
ดูนะครับผมนั่งของผมอยู่เฉยๆเนี่ย แล้วผมพอผมเล่นเงี้ยผมเจ็บตัวผมผิดตรงไหนเนี่ย
แหม เอาใหญ่ เอาใหญ่
เอาผมนั่งเฉยๆผมคิดงานผมโดนด่าเนี่ย
เอาใหญ่
พอผมเล่นเงี้ยผมก็เจ็บตัว
โอ้ โอ้ โอ้ยลิ้ว
ชอบเล่นอะไรเจ็บ
ทำนะแล้ว
อะไรอีกอะอะไรอีกอะ
ไม่เห็นจะสำนึกจริงเลย
สำนึกอะไรไม่ได้ ก็มันเจ็บอะเออ
แมวลิ้นใส่ตลอดเลย
ตอนไหนวะอะเนี่ยชอบใส่ร้ายคนก็จะนอนอยู่ดีก็เลิกลิ้น
ริว
อย่าทำ อย่าเนี่ย ขอร้องแล้วนะว่าอย่าทำเบนฟังไหมฮะ
เฮ้ย
อะไร จะบ้าหรือเปล่าเนี่ยซาดิสเหรอ อยู่ดีก็มาตีหุ่นเขา
โอ้เล่นใหญ่มากอ่ะ
อะไร ถึงเวลาเอาคืนบ้างแล้วใช่ไหม
อ่ะโอเค
โอ้โห เฮ้ยทำไมมันวุ้งวิ้งวุ้งวิ้งวะ ไปล้างจะอุ้ย
โอ้ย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 
เฮ้ยทำไมมันวิ่ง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 อ่ะ
โอ้ แผนเยอะแผนเยอะ
เบนจริงๆทำไมมันวิ่ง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 อ่ะ
มันโดนแสงใช่ไหมแสงไฟแล้วเวลากระพริบตามันจะมีแสงใช่ไหม โอ้แผนเยอะแผนเยอะ
แผนบ้าบอขอพอกเลย
ให้คนรักใหม่ ที่ต้องการให้เขาเข้าใจว่าเธอชอบอะไร
โอ้โห เล่นเบาๆอ่ะ โอ้โห
อุ้ยไม่ได้เฮ้ยแล้วใครจะนอนต่อ ไป
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
พอๆกัน
อะไรมาริวว่าไง
ไปแชทกับมาริวกันมา เข้าห้องมาริวกัน
เออ
เดี๋ยวไปแชทให้
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเข้าห้องโบ๊ทดีกว่า
เอามานะเข้ามา แลกกันนะจะได้เผื่อ โดนด่าอยู่คนเดียว
ไม่เอาเดี๋ยวกูโดน
ไม่ได้กลัวเขาครูด่าคือเคยแล้วเป็นหญิงก็เข้ามาคุยกับเราตอนที่อยู่ในบ้านด้วยกัน
คุยได้เหรอ
ก็คือเข้าไปห้องเราแล้วก็กดแชทกับเราไง แล้วเข้าให้ดู เห็นยัง
ไม่ได้วะ
มาเร็วเข้ามาเร็ว
มันได้เหรอวะ
มาไงกับเราเร็ว เอาไงไปแล้ว
ไอเบนไม่เล่นเหรอ โอ้ยไม่กล้าโบ๊ทเดี๋ยวโดนอ่ะ
ฉันไงไปแล้วมันเร็วไงไม่ใช่ฉันเร็ว
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโบ๊ทมาไง ไง โบ๊ท <laughs> มีคนเข้ามาทักโบ๊ทด้วย ไม่เล่นไม่เล่น
ริวเบนโดนด่าเต็มเลย
ดีแล้ว
ด่าเรื่องอะไรอ่ะ ด่าเรื่องอะไรอ่ะ
มันน่ะแกล้งทำเป็นแบบโอ๊ยเล่นแรงเล่นเจ็บโอ้โห
โอ้โหมันเล่นเจ็บอยู่แล้วรู้ตัวไหมว่าตัวเองเล่นเจ็บ
อย่าเลย
แต่เล่นนะเล่นได้ไม่ใช่ไม่เล่นไม่เล่นเลย
ไม่ได้เล่นแรงอะไรเลยเมื่อกี้เนี่ย
ต่อยจมูกกูเต็มเต็มบอกไปเลย
ก็ทำเองใช่ไหม
มาแล้ว
ใส่จมูกอะฮะ
เนี่ยยายรู้ถึงยายเลยเนี่ย น้องบอก
I'm gonna try เบนร้องสิครับ
อย่าเล่นแรง
Go on and try.
ไม่ยากเลย I'm gonna try
Go on and try.
เออ
มันไม่สวย
มันไม่ใช่ try แต่ว่ามัน
มันไม่สวยไงแบบ try to tear me down
ร้องว่าอะไรนะ ร้องว่าอะไรนะร้องมาเลย
try to tear me down
ไม่ก่อนท้ายอ่ะ
Go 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 on and try to tear
Gonna try to tear me down เนี่ยเหรอยากอ่ะ
มันไอ้ to tear มันแบบ
Gonna try Gonna try to tear me down โหยากเกิน Slurpee นี่จะตั้งมาให้มันละลายกันใช่ไหม นี่เนี่ยตีให้ มันตกทุกวันนะพี่ไม่ชินอีกเหรอ พี่ไปข้างนอกเหรอ
ยังไม่ได้ซ้อมนี่เหรอ
จะไปซ้อมหมุนเหรอ
เออ
หมุนตรงนี้ดิ พี่ก็มีที่หมุนมา
ฮะ มันจะโดนอะไรไหมอ่ะ
อยากเห็นพี่แม็กทำหลุดมือว่ะ อยากหา
หลุดมือแล้วก็
หลุดมือแล้วก็แทกกล้องหักเงี้ย ไปร้องเพลงละ
ทิ้ง ทิ้ง
โดนด่าพอใจยังอ่ะ
โนใครได้เบนซ์เป็นอะไรอีกอะ
อะไร